อุปกรณ์ในการซ่อม Mainboard ของเราในวันนี้นะครับก็จะมีหัวแรงปรับอุณหภูมิได้นะครับแล้วอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นเครื่องเป่าลมร้อนนะครับและอุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นตัวมิเตอร์ดิจิตอลตัวนี้นะครับผมเบื้องต้นเราก็จะเช็คก่อนนะครับว่าเกิดจากอุปกรณ์ตัวไหนก็คือชิปแต่ละตัวเนี่ยครับจะเป็นตัวควบคุม COM port ในเครื่องนี้จะมี6 COM port นะครับก็ชิป1ตัวก็ควบคุมแต่ละ port ไปนะครับแต่เครื่องนี้การเสียคือ COM 5ใช้งานไม่ได้เราเช็คด้วยการวัดโอห์มที่ตัวคอนเดนเซอร์นะครับเราเจอว่ามันมีการช็อตกันอยู่เบื้องต้นเราจะสาธิตวิธีการถอด IC ตัวนี้นะครับก่อนอื่นเลยนะครับเพื่อความสะดวกในการถอดให้เราลองไล่ขา IC ก่อนนะครับ พอได้อุณหภูมิแล้วนะครับเราใช้ปลั๊กนะครับ ช่วยทำให้มันถอดง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ ทำการเป่า นะครับ ให้วนนะครับอย่าแช่นะครับ ลองใช้ตัวปากคีบลองสะกิดดูว่า มันมีการ ขยับหรือยังนะครับ พอได้แล้วพอขยับแล้วเราก็ใช้ปากคีบดึงออกหลังจากนั้นให้เราทำการไล่ขานะครับปิ้นที่เราถอดตัวอุปกรณ์ออกมา เราก็จะไล่ขามันครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้ตัวน้ำยาในการล้างปิ้นนะครับในการล้างบอร์ดให้สะอาดเพื่อจะเอา IC ตัวใหม่ใส่แทนตัวเดิมที่ถอดออกมา